แนะนำโปรแกรมหุ้น AI ของเราเพื่อ short หรือขายหุ้น ก่อนเข้าตลาดหุ้นปิดวันนี้ แนะนำโปรแกรมหุ้น AI ของเราเพื่อซื้อหุ้น ก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อฮันมายุงวุก ผู้ดูแล BuyShortNow com L จากประสบการณ์อันยาวนานในการพัฒนาไอทีที่บริษัทชั้นนำในเกาหลี ยุโรปและสหรัฐอเมริกา เรายินดีที่จะนำเสนอการพัฒนาของโปรแกรมทำนายการเคลื่อนไหวของราคาหุ้น ผ่านการทำงานหนักและความพยายามของพนักงานพัฒนา AI เป็นเวลา 3 ปี การทดสอบมากมายและการวิเคราะห์ผลลัพธ์ ฉันได้รับความมั่นใจในผลลัพธ์ของโปรแกรม ดังนั้นเราจึงตัดสินใจที่จะให้การคาดการณ์หุ้นรายวันของโปรแกรมหุ้น AI ของเราแก่ผู้คนจำนวนมาก เรามั่นใจว่าเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะได้รับความมั่นใจมากขึ้นในผลลัพธ์ของหุ้นของเรา โปรแกรมทำนาย เมื่อสมองของมนุษย์ตัดสินว่าราคาหุ้นจะขึ้นหรือลงในวันพรุ่งนี้ เป็นการยากที่จะวิเคราะห์กรณีจำนวนมากในเวลาที่จำกัด อย่างไรก็ตามโปรแกรมหุ้น AI ที่ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์จะวิเคราะห์คดีหลายพันรายการอย่างรวดเร็ว เวลาที่จะกำหนดไม่ว่าพรุ่งนี้หุ้นจะขึ้นหรือลง แต่เป็นไปไม่ได้ที่จะทำนายหุ้นอย่างแม่นยำเสมอแม้ว่าจะใช้โปรแกรมหุ้น AI ก็ตาม อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่กี่เดือน หากคุณลงทุนตามที่โปรแกรม AI คาดการไว้ มันจะถูกเปิดเผยว่าคุณจะทำกำไรได้เท่าไหร่ และศรัทธาของคุณในโปรแกรมหุ้น AI จะสร้างขึ้น เราเลือกบริษัทไม่กี่แห่งในประเทศของคุณเพื่อแจ้งข่าวหุ้นล่าสุดและเลือกว่าจะให้หรือไม่ ซื้อหรือย่อหุ้นของพวกเขาก่อนตลาดหุ้นปิดทุกวัน short เป็นทางเลือกการลงทุนทำกำไรเมื่อราคาหุ้นตกต่ำ ไม่มีตัวเลือกสั้นในบางประเทศในเอเชีย ในกรณีนี้คุณสามารถขายแทนการสั้นได้ อย่างไรก็ตามการออกอากาศนี้เป็นเพียงคำแนะนำจากโปรแกรมหุ้น AI เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนเท่านั้น โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัด มหาชน ได้สร้างกระแสในอุตสาหกรรมการดูแลสุขภาพเมื่อเร็วๆนี้ พวกเขาได้รับการยอมรับถึงความมุ่งมั่นต่อความยั่งยืนโดยการรวมอยู่ในดัชนีความยั่งยืนของดาวโจนส์ DJSI เป็นเวลา 2 ปีติดต่อกัน นี่เป็นเรื่องใหญ่เพราะมันหมายความว่าพวกเขาไม่ได้มุ่งเน้นไปที่ผลกำไรเท่านั้น แต่ยังให้ความสำคัญกับความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมด้วย BDMS ยังเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมทางการแพทย์อีกด้วย พวกเขามองหาวิธีใหม่ๆอย่างต่อเนื่องในการปรับปรุงการดูแลผู้ป่วยและก้าวนำหน้าอยู่เสมอ ความมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศนี้ทำให้พวกเขาเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับผู้ป่วยจากทั่วทุกมุมโลก รวมถึงนักท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ที่ต้องการการดูแลที่มีคุณภาพสูง ดังนั้นหากคุณกำลังมองหาผู้ให้บริการด้านสุขภาพที่มุ่งเน้นด้านความยั่งยืนและนวัตกรรมเป็นหลัก โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน ซื้อหุ้นต่อไปนี้ทันทีก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ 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 บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอเป็นราคาซื้อของคุณ ทุกๆเดือนเราจะจัดทำรายงานผลกำไรโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ AI ของเราทุกวัน บริษัท เซ็นทรัล รีเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน บริษัท เซ็นทรัล รีเทล คอร์ปอเรชั่น หรือที่รู้จักในชื่อ CRC เพิ่งมีความก้าวหน้าในการขยายธุรกิจค้าปลีกในภูมิภาคต่างๆ ด้วยการมุ่งเน้นไปที่การยกระดับประสบการณ์ของลูกค้า CRC ยังคงสร้างสรรค์บริการและข้อเสนอต่างๆอย่างต่อเนื่อง ความมุ่งมั่นของบริษัทต่อความยั่งยืนปรากฏชัดผ่านโครงการริเริ่มที่มุ่งลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และส่งเสริมแนวทางปฏิบัติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การลงทุนครั้งล่าสุดของ CRC ในการเปลี่ยนแปลงสู่ดิจิทัลเน้นย้ำถึงความทุ่มเทในการก้าวนำหน้าในอุตสาหกรรมค้าปลีกที่มีการแข่งขันสูง ในขณะที่ CRC ขยายธุรกิจออกไป CRC ยังคงอุทิศตนเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งในชุมชน การให้ความสำคัญกับความหลากหลายและการไม่แบ่งแยกของบริษัทสะท้อนให้เห็นในจำนวนพนักงานและการดำเนินธุรกิจของบริษัท ท่ามกลางความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป CRC กำลังปรับกลยุทธ์เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนแปลงไป ด้วยประวัติการเติบโตที่แข็งแกร่ง CRC ยังคงเป็นผู้เล่นที่มีอนาคตในภาคการค้าปลีก จับตาดูบริษัท เซ็นทรัล รีเทล คอร์ปอเรชั่น ขับเคลื่อนนวัตกรรมและการเติบโตในอุตสาหกรรมค้าปลีกอย่างต่อเนื่อง โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน ซื้อหุ้นต่อไปนี้ทันทีก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ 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 บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอเป็นราคาซื้อของคุณ ทุกๆเดือนเราจะจัดทำรายงานผลกำไรโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ AI ของเราทุกวัน บริษัท แอสเสท เวิรด์ คอร์ป จำกัด มหาชน Asset World Corp หรือ AWC ยังคงสร้างกระแสในภาคอสังหาริมทรัพย์ด้วยการลงทุนและการพัฒนาเชิงกลยุทธ์ โครงการล่าสุดของบริษัทแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการสร้างชุมชนที่มีชีวิตชีวาและยั่งยืน AWC ให้ความสำคัญกับนวัตกรรมอย่างเห็นได้ชัดจากการบูรณาการเทคโนโลยีอัจฉริยะเข้ากับคุณสมบัติต่างๆของบริษัท ด้วยผลงานที่หลากหลายซึ่งครอบคลุมทั้งด้านการบริการ การค้าปลีกและการพัฒนาแบบ Mixed Use AWC ยังคงเป็นผู้เล่นหลักในตลาดอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทย ความทุ่มเทของบริษัทต่อความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมสะท้อนให้เห็นในโครงการริเริ่มอาคารสีเขียวและแนวทางปฏิบัติด้านพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ผลการดำเนินงานทางการเงินที่แข็งแกร่งของ AWC ตอกย้ำถึงความสามารถในการฟื้นตัวเมื่อเผชิญกับความท้าทายของตลาด ในขณะที่ AWC ขยายการดำเนินงานทั้งในประเทศและต่างประเทศ AWC ยังคงสร้างมูลค่าให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างต่อเนื่อง โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอว่าเป็นราคาขายหรือราคา short ของคุณ เราจะจัดทำรายงานผลกำไรทุกๆเดือนโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ AI ของเราทุกวัน